โล
ฮัลโหล
ว่าพื้นเอา
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องผมไหมอะครับ
เฮ้ยก็
ไม่รู้ใครขโมยเหนียวไก่น้องกูไปอะครับพี่
มีเรื่องเหรอ
ก็ยังไม่อยากมีเรื่องเท่าไหร่อะครับ
เออเดี๋ยวบ้าข้าวไป
มึงเข้าไปไหนครับ
เดี๋ยวกูข้าวไป
เอ้าไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ฟังกูเลย
เออเดี๋ยวกูพาพวกไปเช็คไปเลย
พามาทำไม พามาทำเหี้ยอะไร
เคยมาเลยเยอะเลย
ก็กูไม่รู้ว่าใครลักเหนียวไก่น้องกู
อ๋อ
ให้น้องกูแรปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมึงค่อยมา
เออเออได้
ดีเลยเจ้าเกมนี่นอคลิปนี้ก็ฝากถึงพวกที่ว่ารักเหนียวไก่ก็คือแบบว่ากูซื้อเหนียวไก่หน้าสี่แยกใช่ไหมเหนียวไก่เนี่ยกูซื้อ30กูเดินเข้าเซเว่นกูเอาไปตั้งหน้าตะกร้ารถใช่ไหมล่ะถึงกูเดินเข้าในเซเว่นเดินเข้าแป๊บเดียวนี่กูไปออนไลน์ใช่ไหมพอกูมาดูที่แม่เหนียวไก่หายมึงว่าที่รักว่าคนรักหรือว่าหมาคาบหรือแมวกินมึงคิดดูเองไงแม่มันไม่มีปัญญาซื้อเหนียวไก่เหรอ30 บาทนี่ยังไม่มีปัญญายังมาลักของคนอื่นเจ็ดแม่ กูเจ็บใจหนักนี่จริงกูไม่รู้จะอธิบายยังไงฝากบอกคนที่ว่ารักเหนียวไก่ด้วยนะว่า เจ็บแม่ อย่าให้กูรู้นะว่ามึงรักเหนียวแม่ กูเอาเหนียวไก่ยัดปากมึงแน่จำเอาไว้เจ็บแม่ แล้วกูตั้งใจอุตส่าห์ซื้อมากินนั่งไปใจที่บ้านนี่เจ็บแม่กลับถูกรักคิดดูเหนียวไก่มันยังรักคุณคิดดูเองนะจริงไอ้อ่ะจริงเกลียดเลยนี่จริงซื้อตั้ง2 ชิ้นอยู่บ้านนะ ป่านนี้ตั้งกินลอยใบใจไปแล้วแหละโอ้ยไก่พอตายเห็ดแม่เคยกินเห็ดแม่เหนียวไก่ยังรักคิดดูร้านก็ยังไม่ยอมไปซื้อยอมมารักเหนียวไก่กูเห็ดแม่บาทคนไม่เป็นไรตังกูเยอะกูซื้อใหม่ได้ เบี้ยกูยังนี่ในกระเป๋านี่เป็นปึกเห็ดแม่จริงไม่อยากอีโม